ลูกแม่ <laughs> อะ <laughs> กลัว ได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง ได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง กินกันแล้วก็ขอให้มีความสุขกันนะคะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ โอ้ลูกแม่ อย่ากัดมือกันนะ <laughs> อย่ากัดมือกันนะ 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 โอ้โห โอ้โหแซ่บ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  โอ้โหแซ่บมากเลย ไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดง เห็นหางเขาแดงๆ แต่ชื่อจริงๆของเขาสักก็ไม่รู้ นี่เลยค่ะ ปลาสวยงามน่ารักค่ะ อยู่กันให้มีความสุขนะคะ โอ้โห มีกี่ตัวนะ 1 2 เจน เอาทางโน้นบ้าง ไป แบ่งกันกินให้ทั่วๆ กินกันซะ จะได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง อุ้ยลูกแม่ <laughs> อะ <laughs> กลัว กัดมือกันนะ อย่ากัดมือกันนะ โอ้โห โอ้โหแซ่บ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  โอ้โหแซ่บมากเลย ไม่อดไม่อยากสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ โอ้โห โอ้โหเต้าอ้วง ตัวใหญ่นะเนี่ยเต้าอ้วง เต้าอ้วง อยู่กันให้มีความสุขนะคะ โอ้โห มีกี่ตัวนะ 1 2 นี่เลยค่ะ ปลาสวยงามน่ารักค่ะ โอ้โหเต้าอ้วง ตัวใหญ่นะเนี่ยเต้าอ้วง ตาห่วง เจน เอาทางโน้นบ้างไป แบ่งกันกินให้ทั่วๆ กินกันซะ จะสวยงามน่ารักค่ะ
แบบนี้ถ้าเราให้ไปจะกัดมือเราไหมเนี่ย แต่สาก็ไม่กล้าอยู่ดีแหละสากลัวเมื่อกี้เขามา ปากเขาถึง
โอ้โอ อ่ะ โอ้โอโอ้โอย
โอ้โหดูที่มาขึ้นที่บัน
อยู่กันให้มีความสุขนะคะ โอ้โห มีกี่ตัวนะ1 2ได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง เห็นปลาไม่ค่อยชัด โอ้โหตัว โอ้โอ ไปโยนให้ที่ไกลๆกินมั่งเนาะอ่ะไป โน่นทางโน้นกินมั่ง
ไดเต็มเลย
นะคะว่าปลามีกี่ตัวโอ้ยเปียกแล้วค่ะ เพื่อนๆช่วยนับได้ไหมคะว่ามีปลากี่ไหมคะว่าปลามีกี่ตัวโอ้ยเปียกแล้วค่ะ เพื่อนๆช่วยนับได้ไหมคะว่ามีปลากี่ โอ้โห บรรยากาศก็จะประมาณนี้
อุ้ยลูกแม่ <laughs> อ่ะ <laughs> กลัว โอ้โหเต้าอ้วง
ตัวใหญ่นะเนี่ยเต้าอ้วง เต้าอ้วง กัดมือกันนะ อย่ากัดมือกันนะ โอ้โหโอ้โหแซ่บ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  โอ้โหแซ่บมากเลย เห็นปลาไม่ค่อยชัด โอ้โอ อ่ะ
โอ้โอ้โอ้โอยโอ้โหดูที่มาขึ้นที่บันไดเต็มเลย ไดเต็มเลย โอ้โห
ไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดงเห็นหางเขาแดงๆแต่ชื่อจริงๆของเขาสักก็ไม่รู้ ไหมคะว่าปลามีกี่ตัวโอ้ยเปียกแล้วค่ะ เพื่อนๆช่วยนับได้ไหมคะว่ามีปลากี่ อยู่กันให้มีความสุขนะคะ โอ้โห มีกี่ตัวนะ1 2เห็นปลาไม่ค่อยชัดกัดมือกันนะ อย่ากัดมือกันนะ โอ้โหโอ้โหแซ่บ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  โอ้โหแซ่บมากเลย ไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดงเห็นหางเขาแดงๆแต่ชื่อจริงๆของเขาสักก็ไม่รู้เจน เอาทางโน้นบ้างไป แบ่งกันกินให้ทั่วๆ กินกันซะจะ แต่ตรงนี้เป็นร่มไม้ไง เห็นปลา ไม่ค่อยสวยเนาะ เห็นปลาไม่ค่อยชัดเจน กินกันแล้วก็ขอให้มีความสุขกันนะคะ อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ แต่ตรงนี้เป็นร่มไม้ไง เห็นปลา ไม่ค่อยสวยเนาะ เห็นปลาไม่ค่อยชัดเจนสวยงามน่ารักค่ะนี่เลยค่ะ ปลาสวยงามน่ารักค่ะ อู้อู้อู้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย เพื่อนเพื่อนช่วยนับ โอ้ลูกแม่อย่ากัดมือกันนะ <laughs> อย่ากัดมือกันนะ ตัว โอ้โอ้ แต่โยนให้ที่ไกลๆกินมั่งเนาะอ่ะไป โน่นทางโน้นกินมั่ง ไม่อดไม่อยากสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ โอ้โอ้สวยงามน่ารักค่ะ ไม่อดไม่อยากสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ โอ้โอ้ไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดงเห็นหางเขาแดงๆแต่ชื่อจริงๆของเขาสักก็ไม่รู้นี่เลยค่ะ ปลาสวยงามน่ารักค่ะ โอ้โอ้ อะ
โอ้โอ้โอ้โอย
โอ้โหดูที่มาขึ้นที่บันไดไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง อยู่กันให้มีความสุขนะคะ โอ้โห มีกี่ตัวนะหนึ่งสองได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง ได้ไม่หิวไม่อดไม่อยาก สุขภาพจะได้แข็งแรง คนไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดงเห็นหางเขาแดงๆ แต่ชื่อจริงๆของเขาแต่ก็ไม่รู้
ไดเต็มเลย
กัดมือกันนะ อย่ากัดมือกันนะ โอ้โหโอ้โหแซ่บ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  โอ้โหแซ่บมากเลยคนไหนรู้จักชื่อปลาไหมคะแบบนี้ แต่ก็เรียกอยู่ปลาหางแดงเห็นหางเขาแดงๆ แต่ชื่อจริงๆของเขาแต่ก็ไม่รู้ โอ้ลูกแม่อย่ากัดมือกันนะ